นักธุรกิจกิฟฟารีนทุกท่านต่างทราบกันดีว่า ภารกิจ สาม อย่างเมื่อเราเริ่มสร้างองค์กรธุรกิจให้เติบโตได้แล้ว นั่นก็คือการรักษาพัฒนาและเติบโต แนวคิดนี้อาจารย์สุรศักดิ์ ศิวนาวินท่านบอกว่า นักธุรกิจทุกท่านต้องนำออกมาใช้อย่างสม่ำเสมอ ทุกครั้งที่หลงทาง ทุกครั้งที่ท้อแท้หรือหมดกำลังใจ วันนี้อาจารย์จะมาย้ำเตือนให้ฟังอีกว่า การทำธุรกิจกิฟฟารีนให้ถูกวิธี ให้งานขายและงานขยาย ต้องทำอย่างไร อยากประสบความสำเร็จไวๆ ต้องไปฟังกันค่ะ
พวกเราในห้องเนี้ย เชื่อไหมทำงานเพิ่มอีกวันละชั่วโมงเงินก็มาเพิ่มขึ้นละ จริงไม่จริง แล้วที่ผ่านมาทำไหม เออสมน้ำหน้าก็แค่เนี้ย หลายครั้งเราเจอคนคนหนึ่งงอนเราโดยที่เราไม่รู้เขางอนเราเรื่องอะไร ดังนั้นในเมื่อเราจะเป็นผู้นำเขาหมั่นสำรวจตัวเองอย่าให้พลาดในสิ่งเหล่านี้ ถ้าที่ผมค้นพบอยู่อย่างก็คือความศรัทธาและความน่าเชื่อถือเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คนอื่นเขาแอบมองเราอยู่คือแบบอย่างการดำเนินชีวิต